ณะครูทุกท่าน ต่อไปนี้ท่านจะได้รับชมการแสดงละครสั้นเรื่องพระอภัยมณี ตอน หนีนางผีเสื้อสมุทรค่ะ แสดงโดยนักเรียนชั้นป .4 ถึงป .6 เชิญรับชมด้วยค่ะ พี่น้องกัน ได้ไปเรียนวิชาเป่าปี่และกมณีและศรีสุวรรณเป็นพี่น้องกัน ได้ไปเรียนวิชาเป่าปี่และกระบี่กระบอง พระบิดาไม่พอใจจึงขับไล่สองพี่น้องออกจากพระนคร เดินทางระเหเร่ร่อนไปจนถึงฝั่งทะเล ขอนั่งพักเหนื่อยใต้ต้นไม้ ใช่ไหมคะ พระอภัยมณี น้องศรีสุวรรณ เราเดินทางออกมาจากเมืองมาเพลาแล้ว นั่งพักกันเถอะ ศรีสุวรรณ เออ พี่น้องเหนื่อยแล้ว น้องอยากฟังเสียงปี่พี่จัง พระอภัยมณี น้องอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ พี่จะเป่าให้ฟัง